สวัสดีครับมื้อนี้พามาเก็บเห็ดคือเก่าหรอครับ วังโพนครับวังโพน บ้านวังโพน มื้อนี้มาแม่แง่แดง กับแม่บ้าน ได้แล้วครับของพ่ได้ท้ายให้เบิ่งพุ่น เห็ดดอกบ่งามปานใดดอกครับ พุ่น พุ่นเห็ดแดงพี่เห็ดปวกพี่น้องพ่อเห็ดปวกเลยสิท้ายเห็ดปวกให้เบิ่งเพี่ เห็ดปวก4-5 ดอก งามงาม ปวกอื่นแล้วเอาเนี่ย ปวกเห็ดปวก โอ้ปวกเบิ่งดู เอา ติดตามรุ่นกันน้ำกันไปเรื่อยๆครับพี่น้องสำนีก้อนเก็บเห็ดก้อนตายติดตามไปเรื่อยๆครับ โอ้เบิ่งดูพุ่นน่ะอีแม่ เห็ดหนาง้อใหญ่ พุ่น เบิ่งดูพุ่น
ฟังหยังอยู่หั่น
เอา
ที่ไข่หนึ่งอยู่นี่
เก็บ เก็บเก็บเลยเอามาชู่นี่เลยตัว
โอ้ย
เก็บ นี่แดงอ่ะ หาตาใส่บ่ได้ดอกคนเอาจังซี่
เต็มแล้ว
เอาเต็มแล้วมีแดงพุ่นอ่ะ
อ๋อดอกนี่ดอก
เต็มแล้วเต็มแล้ว
เอาติดตามไปน้ำกันเรื่อยๆ
เพิ่งอยู่ซั่นนี่พุ่นน่ะหมู่บ้าน
เบิ่งเห็ดดูครับพุ่น มีแต่จุ่มใหญ่ๆพุ่นเบิ่งดูครับพุ่น อย่ามาเบิ่งพี่ครับพี่พี่พี่ อย่าโอ้ย ว้า
ใครเฮ็ดลงหก
พี่พี่ อย่า พุ่นครับ พี่จุ่มหนึ่งจุ่มใหญ่ๆ ดูพี่น้อง พูดอ่ะ จุ่มมา มึงดู มีแต่จุ่มใหญ่ๆ เอา เบิ่งน้ำกันพูดอ่ะพี่น้อง โอ้ย โอ้ยหัก
ใส่ใบไม้ดอกอันหนึ่ง
โอ้ หัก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  อย่า อย่า พูดอ่ะ พี่น้องเพี่ย ดูหลายบ่ ว่า โอ้
เป็นหมู่เป็นหมู่
มันเป็นตะมันตะมันก็เป็น
จุ่มใหญ่ไหม นี่แต่จุ่มไหม อันนี้ก็เป็นจุ่ม ขี้เกลือกินไหมพุ่นมาเพิ่งดู
มันเป็น ทุกเป็นทุก
อ้าวติดตามน้ำกันคลิปหน้าเด้อครับพี่น้อง สวัสดีครับ
นี่เปิดสกี
ครับมื้อนี้สรุปมื้อนี้ครับนี่ สรุปมื้อนี้ พูดอ่ะ
กูบอกว่าเป็นตาน่ะปลาแดงขาย100บ่สนใจน่ะ
อันนี้เห็ดทาน
ผู้มักหนึ่งมักหยังเสีย
อันนี้เห็ดรวม
แม่ก็วางซั่นล่ะ
อันนี้ก็เห็ดรวม มีเห็ดรวมครับ อันนี้ก็สองตาพอดีอยู่ในนี่
คือถ้าผู้ซื้อหรอกเฮ็ด
ครับอ้าว
ไปรวด
เจอกันคลิปหน้าเด้อครับสรุปยอดมื้อนี้แล้ว สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ